สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครตัวใหม่ที่มาในอัปเดตนี้นะครับผมนั่นก็คือตัวของ Purify Guardian นะครับเป็นตัวละครจากอีเวนต์ Easter Academy ตรงนี้นะครับผมของก็ได้เลยครับหาเอาแต้มที่ได้จากการลงด่านมาแลกนะครับผมเนี่ยพวกเนี้ย6อันนะผม2 4 6นี่ครับผมใช้ 6 ชิ้นในการ craft ที่เหลือก็เป็นของทั่วไปแบบง่ายๆหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูนะ นี่นะครับผม นี่ Purify Guardian นี่ฮะของทั่วไปเลยแล้วก็ใช้เมื่อกี้ 6 อันได้จากอีเวนต์แล้วก็ที่เหลือก็เป็นของพื้นฐานเลยนะครับเป็นตัวละครสาย support ที่ค่อนข้างที่จะเก่งอยู่ครับผม ก็คือ ตัวของ Purify Guardian เนี่ยมันจะมีความสามารถใหม่เป็นความสามารถแบบ Fusion Passive Fusion Damage แล้วก็เป็นการแปลงร่างเนาะซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกในนี้นะผมจะอธิบายแบบคร่าวๆแล้วให้คนไป craft แล้วก็มาลองดูกันเองนะผมเพราะไม่งั้นคลิปยาวเป็นครึ่งชั่วโมงหรือ40นาทีแน่ซึ่ง มันจะยาวเกินไปแล้วคนจะน่าจะไม่ดูแน่นอนครับผมโอเคเนาะ ไปครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปลองอัดมาแล้วโอ้โหอธิบายโคตรละเอียดคลิปยาวเกินไปแล้วผมรู้สึกว่ามันยาวเกินไปแล้ว ลองมองคิดดูถ้ามันยาวขนาดนั้น เราไม่เอาดีกว่าเราไม่อยากให้มันเกินประมาณ 10-15 นาทีแบบเนี้ยอันนี้คือยาวสุดที่ผมต้องการละแต่ผมไม่อยากให้มันยาวไปเป็นครึ่งชั่วโมงเนี้ยมันยาวเกินไปแล้วคนจะไม่ดูครับผมโอเคเรามาดูกันที่พื้นฐานนะครับตัวของ Purify Guardian เนี่ยก็คือมันจะเป็นตัวละครที่วางได้ทั้งหมด3ตัวนะครับผมเพราะฉะนั้น buff ที่แนะนำก็เป็น Streamliner นะครับเพราะว่าตัวของน้องมี skill ในการรวมร่าง การใช้ The Hornet One ไม่ใช่ความคิดที่ดีนะครับผมโอเค เริ่มมาวางปุ๊บน้องจะไม่โจมตีนะครับผมน้องจะให้เราแปลงร่างก่อนนะก็คือเลือกได้เลย3สีนะครับจากทั้งหมด6สีนะแล้ว พอแต่ละสีที่เราเลือกมาเนี่ยมันก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปทั้ง6สีเลยนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยใครอยากใช้สีอะไรก็สามารถไปดูคร่าวๆได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆแล้วกันอ่ะนี่นะครับผมอย่างสีแดงปุ๊บเริ่มมาจากสีแดงนะครับผมก็จะมี skill 4 skill ครับก็คือปอมปอมปอมอันนี้จะทำการ buff damage คูณ 2.35 นะครับผมแต่ถ้าเกิด unit ที่ได้รับ buff เป็น Tag Flower of awtd เนี่ยจะกลายเป็นคูณ 3 แทนนะครับผมแล้วก็มี Heart Speeder นะครับตรงนี้จะทำการเปลี่ยนความเร็วการโจมตีกลายเป็น 4 วิแล้วก็สามารถตี heal ได้ ข้อเสียหนึ่งอย่างของตัวละคร Purify Guardian ก็คือทุกตัวจะไม่ตีแอร์นะครับผมทุกตัวจะตีแค่ ground หมดเลยนะอย่างเงี้ยเห็นไหมผมก็จะตีก็จะมี passive ที่เปลี่ยนเป็นตี heal แต่ว่าปกติเนี่ยจะไม่ตีนะครับผมเห็นไหมแล้วก็มี Amulet Gel Heart ก็คือจะทำการ ทำให้ unit ทำให้ตัวเองเนี่ยชนะธาตุศัตรูนะครับผมก็คือตัวเองตีชนะธาตุนั่นแหละแต่ว่าต้องการ 250M damage ก่อนนะถึงจะสามารถใช้ skill นี้ได้นะครับแล้วก็เป็น skill ที่เหมือนกันทุกตัวก็คือ Amulet Fortune skill ที่จะเป็น skill รวมร่างนะครับผมสรุปสั้นๆก็คือเมื่อกดใช้แล้วเนี่ยจะทำการเปลี่ยน passive ตัวเองเนี่ยเป็น passive ที่เรา รวม 3 ตัวผมก็คืออย่างเห็นไหมแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี passive ติดตัวใช่ไหมครับผมแบบเนี้ยก็คือมันจะเอา passive พวกเนี้ย3อันมารวมกันเป็นตัวเดียวนะครับผมแล้วก็เอาพลังโจมตีเนี่ยมาบวกกันทั้งหมด มันใช้คำว่า skill ผมไม่รู้ว่ามันบวกกันทั้งหมดไหมหรือว่าแค่เอามารวมกันเฉยๆแล้วจากนั้นก็จะเนี่ยครับผม จะทำการ มี skill เพิ่มขึ้นเป็นอีกหนึ่ง skill ชื่อว่า skill เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันนะครับผมเอาไปว่าเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ skill นี้ นี่นะผมต่อไปก็คือสีน้ำเงินเนาะ สีน้ำเงินต้องขออภัยที่ผมพูดไวๆด้วยนะผมเพราะว่าไม่อยากให้มันยาวเกินไปนะฮะสีน้ำเงินจะมี skill กดอย่างเดียวก็คือ Amulet Fortune นะครับอ๋อการจะรวมร่างได้เนี่ยทั้ง 3 ตัวต้องอัพขั้นสุดท้ายนะครับก็คือให้มี skill Amulet Fortune ก่อนนะผมถ้าเกิดไม่มีเนี่ยจะกดไม่ได้นะอย่างเช่น อย่างตัวเนี้ยอ่ะผมมีตัวหนึ่งที่แปลงร่างเป็นสีเขียวแล้วแต่ว่ายังไม่ได้กดนะครับผมผมจะกดให้ดูนะ เห็นไหมครับผมว่ามันไม่ได้ มันต้องรอให้มีครบ 3 ตัว แล้วก็ ทั้ง 3 ต้องเป็นอัพขั้นเต็ม หรือว่าเราจะใช้แค่ 2 ตัวก็ได้นะครับผมแบบนี้ แล้วก็กดไปเลยนะครับไม่ได้อยู่ดีต้องใช้ 3 เท่านั้นด้วยโอเคครับผม <laughs> นี่นะครับผม สีน้ำเงินเนี่ยจะมีแค่ Deadly Pressure นะครับก็คือจะทำการ slow บวกกับ Super Power นะครับผมแต่ว่าเป็น Super Power ที่มีความสามารถพิเศษมากขึ้นนะ ก็คือจะทำการคูณความเสียหายจาก skill นี้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผม 0.1 ต่อ wave ที่ผ่านไป 1 wave สูงสุดที่7คูณ7 damage ก็คือจากตอนแรกเนี่ยมันทำคูณ3 damage ใช่ไหมมีโอกาส 50% ทำคูณ3 damage แต่พอสมมติว่ามันผ่านไปสัก 10 wave เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นคูณ4 damage 20 wave ก็คูณ5 damage 60 wave ก็คูณ6 damage 70 wave ก็คูณ7 damage แบบนี้ครับผม ก็คือได้ 0.1%ต่อ wave พอ 10 wave ก็กลายเป็น 1%นะสูงสุดที่ max คูณ7 damage นะครับผม ก็คือแรงมากๆเนาะเรายื้อไปจนถึง 70 wave ได้ แล้วก็ต่อไปสีเขียวนะครับผม สีเขียว cover จะเป็น poison นะครับ คือโอกาส100%นะครับทำ damage 300% unit damage ใส่ศัตรูทุกๆ 5 วิ แล้วก็เป็น infinity duration ก็คือติดถาวรนะครับผม ไม่มีวันหมดเวลาเนาะ ซึ่งโกงมากๆเหมือนกันนะครับผม skill นี้ ส่วนพออัพเต็มแล้วเนี่ยจะมี skill กดทั้งหมด 3 skill รวม skill Amulet Fortune เป็น 4 skill นะครับผม skill แรก Remake Honey เนี่ยจะทำการ heal บ้าน 50,000 นะครับผม แล้วก็ skill ที่ 2 Sweet App Player App Sweet App ละกัน จะทำการล้าง stun ให้กับ unit ของเราทุกตัวนะครับ แล้วก็ restore 15 mana นะครับผมใน rank เนาะไม่ใช่ทุกตัวขออภัยด้วยผมใน rank นั่นเองนะครับ แล้วก็ skill ที่3ครับผม Remake Honey Special จะทำการเพิ่มเลือดบ้าน 200,000 แล้วก็ เพิ่ม Stamina re Stamina ให้กับ unit ของเราใน rank เนี่ย30 จากนั้นเนี่ย จะ give ความสามารถก็คือให้ความสามารถ resist กับ unit ของเราทุกตัวใน rank นะครับผมเป็นเวลา 15 วินาทีนะครับ skill นี้ cooldown 45 วิครับผมนี่แบบนี้ แล้วก็ skill ข้างบนเนี่ย Sweet Apply เนี่ย skill cooldown 10 วิมั้ง skill cooldown 30 วินะครับผมประมาณนี้นั่นเองนะครับ3สีข้างบนเนี่ยพออัพตันจะเป็นการโจมตีแบบ full AOE ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับผม แล้วก็จะมีอีก 3 สีข้างล่าง อันนี้จะไม่ตี full นะครับผม อันนี้ผมจะให้ดูนะ ต่อไปมาดูกันอีก 3 สีที่เหลือนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้จะไปเป็นสีนี่สีเหลือง สีขาวแล้วก็สีม่วงนะครับผม สีเหลืองก็เนี่ยไหมผมจะไม่ตี full AOE นะเห็นไหมจะเป็น Circle AOE นะครับผมมีสกิลอีก 3 สกิลก็คือเป็น Twinkle Shield Lot of Star แล้วก็ Amulet Fortune ซึ่งสกิล Lot of Star เนี่ยเป็นสกิลที่โกงมากๆของตัวนี้นะครับผมผมจะสรุปสั้นๆ ก็คือหลังจากที่กดใช้สกิลนี้เนี่ยน้องจะทำการไปหาไข่ครับผม พอน้องจะหยุดโจมตีนะแล้วน้องจะไปหาไข่ แล้วทุกๆ 75 วินาทีเนี่ยมีโอกาส 25%ที่น้องจะเจอไข่นะครับผม แล้วหลังจากที่น้องหาไข่เจอครบ 4 ใบปุ๊บเนี่ยน้องจะกลับมาพร้อมกับความสามารถนี่ครับผม พร้อมกับความสามารถคูณ3 base HP ก็คือเพิ่มเลือดบ้านคูณ 3 จาก base เดิมนะ แล้วก็จะทำการ boost พลังโจมตีตัวเองเนี่ย 200%นะครับผม แล้วก็เพิ่มความสามารถรีวายนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปสี ตัวของสีขาวจะเป็น Immortal บวก Charm ครับผม Immortal ก็คือเป็นอมตะ จะไม่ถูกลบไม่ถูกล้างนะครับผม แล้วก็มี Charm ก็คือตีชะงักนั่นแหละทุกครั้งที่โจมตีเนาะ การโจมตีเป็นลาย AOE นะครับผม แล้วก็มีสกิล Amulet Fortune นะครับ แล้วก็ตัวของ Musical Music เนี่ย เป็นการโจมตีแบบ Full AOE นะครับผมอีกหนึ่งตัวที่ตอนแรกตัวอื่นไม่มี ตัว Musical หรือว่า Music สีม่วงเนี่ยจะตี full ตั้งแต่ขั้นแรกยันขั้นเอาสุดท้ายเลยนะครับผม แล้วก็มีสกิลกดอีกหนึ่งสกิลก็คือ Devil June นะครับ ตัวสกิลนี้เนี่ยจะทำการ โจมตีบ้านมั้ง5%นะครับผมทำ damage 5%ใส่บ้าน แล้วก็ทำ damage คูณ2ใส่ศัตรูใน rank นะครับผมด้วยความสามารถ Parasite 2แล้วก็จะทำการ heal บ้าน 2.5%หลังจากผ่านไป 10 วินาทีนะครับ ก็คือพอมันกดสกิลนี้ปุ๊บนี่ปุ๊บ <laughs> สกิลนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำการตีบ้านเห็นไหมผม 5%แล้วก็หลังจากผ่านไป 10 วิปุ๊บเนี่ยมันจะทำการฟื้นเลือดบ้าน 2.5%นะผมยิงจาก base HP นะ ประมาณนี้นะครับผมนะมีความสามารถ Music เนาะ โอเค ทีนี้เนี่ยมาดูการผสมกันนะครับผม การผสมกันเนี่ยเราก็เลือกเอาเลยนะว่าเราต้องการสีอะไรกับสีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูโดยการใช้ 3 สีนี้ไปเลยแล้วกันนะครับผม เพื่อจะไม่ต้องมาอัพใหม่วางใหม่เนาะ เอ้า แล้วทำไมผสมไม่ได้อะ เอ๊ะ กดใช้ amulet อ๋อ ต้องการ 1B damage ด้วยผมการจะใช้สกิลนี้ได้ต้องทำ 1B damage ด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต spawn มอนออกมาก่อนนะครับผม หน่วย 10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 10 ล้านร้อยล้าน ฉะนั้นการ boost damage ที่ดีที่สุดผมแนะนำให้ใช้สีแดง1สีด้วยนะครับ มีแดงกับเหลืองอะที่ผมแนะนำ2สี เพราะว่าสีแดงมันจะทำการ boost damage คูณ3นะครับผม เพราะว่าทุกตัวของตัวเองเนี่ยมันเป็น flower อยู่แล้วนะผม มันก็จะ boost คูณ3 damage เนาะ ซึ่งแรงมากๆนะครับผม แบบนี้ปุ๊บพอมไปผม นี่เลยก็จะเป็น 7.89M นะครับ อันนี้ไม่มี buff อื่นมาช่วยนะ นี่ครับผม แล้วก็อัญเชิญ spawn มอนมาให้มันโจมตีไปปึ้ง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  ประมาณเลือดหน่วย 10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านแล้วกันอะ spawn มาผมแล้วก็มันโจมตีไปปึ้ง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  ปึ้ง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 ให้ถึง 1B เลยครับเดี๋ยวผมขอ set speed เป็น speed 10แล้วกันนะครับผม เพื่อที่จะให้เดี๋ยวผมจะให้ดูน้องเวลาน้องหาไข่ด้วยนะฮะ ดูว่าตัวไหนมันถึงใกล้ๆถึง 1B แล้วบ้างอะ spawn ไปผม spawn มาต่อ spawn มาต่อ ปึ้งอ่ะโอเคกดสกิล Amulet Fortune ปึ้ง ไม่ได้ด้วยเหรอ อ๋อ ผมไปกดใช้ skill มันติด cooldown skill อยู่ นี่ผม Amulet Fortune ปึ้มเอาไม่ได้ เอ้าทำไมใช้ Amulet Fortune ไม่ต้องให้ทุกตัวทำคูณ3ทำถึง 1B ด้วยเหรอ ก็ครบแล้วนี่นะ เอ๋ ทำไมไม่ได้อะ ทำไมใช้ Amulet Fortune ไม่ได้ เอ๊ะ <laughs> เอ้า เอ้า เอ๊ะเงื่อนไขก็ครบแล้วนี่นะ Transform and change move to Hope and Merge Alter Purify Guardian Your Control Passive and ATK Skill Request 1B Total Damage แล้วก็จะมีนะไหม ถ้าเกิดสมมติว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเลือกที่จะใช้ skill แบบใช้สีเหลืองในการฟิวชั่นด้วยอะการที่เราจะกด Lot of Star เนี่ย เราต้องใช้ 5M นะครับผม ก็คือใช้เงิน 5 ล้านในการใช้ skill นี้นะครับผม Road of Star หรือว่าเส้นทางแห่งดวงดาวเนี่ย แล้วบอกเลยว่า โอ้โห โอ้โห มากอะ หรือว่ามันต้องใช้ skill of Star ก่อนเพื่อใช้ Amulet Fortune อ่ะ อันนี้ผมใช้ Road of Star นะครับผมเห็นไหมน้องจะหายไปเลยนะครับแบบนี้เพื่อไปหาไข่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าน้องจะครบ10ไข่ไหม ตอนนี้ผมให้น้องไปหาไข่แล้วเดี๋ยวผมจะกด skill รวมร่างได้ไหม ไม่ได้ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองให้น้องไปหาไข่ดูครับผม ตรงนี้ 75 วิต่อ 25%โอ้โห ดวงผม จะได้ให้ดูไปด้วยเลยว่าเวลามันหาไข่เจอจะขึ้นแจ้งเตือนยังไงนะครับผม รอดูสิ โอ้โห ไม่เจอเลยเหรอ 75%ผม ไม่ใช่ดิ 25%ผมไม่เจอไข่เลยเหรอ นี่ขนาดกด อันนี้แล้วนะเนี่ย กดคูณ10 speed แล้วนะ ถ้า 20 speed ได้ไหม ปึ๊บ ได้เปล่าอ่ะ สรุปว่าน้องเจอไข่ 25%ผมไม่ออกขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมขอโอ้ถ้าเกิดผมจะ speed คลิปมันก็จะไม่เห็นแจ้งเตือนด้วยสิ อยากให้เห็นแจ้งเตือนสักหนึ่งอันก่อนอะเพื่อที่จะได้ให้รู้ว่าเนี่ยการเวลามันเจอไข่จะเป็นแบบนี้นะอย่างเงี้ย แต่ไม่ออกจริงครับผมนี่ไงนี่ไงผมแบบนี้ผมเห็นไหมมันจะเขียนว่า emotion egg found 1/4แบบนี้ครับผม แล้วพอครบ4ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีไอแอนิเมชันพิเศษขึ้นมานะครับงั้นเดี๋ยวเรามารอดูนะผม มารอดูไอตัวของแอนิเมชันพิเศษครับอุ้ยเจอ2แล้วเจอ2แล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงผมปื๊ดอ่ะ ปื๊ดลองดูครับผม <laughs> ปื๊ดเจอไหม3 25% 4อัน อันนี้กด20 speed แล้วนะ มันมีสามารถปรับ100 speed ได้ไหมอะ speed 100อย่างเงี้ยยังไงครับผม3ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ๋อได้ผมโอเคเจอ4/4แล้วผมเห็นไหมแล้วน้องก็จะกลับมาพร้อมกับแอนิเมชันพิเศษแบบนี้ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นี่นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแคปหน้าจอไปทำปกคลิปด้วยดีกว่า <laughs> ค่อนข้างสวยนะผมแอนิเมชันตรงนี้เนี่ยเส้นทางแห่งดวงดาวนะครับ แล้วสภาพดวงผมดีดีเมื่อกี้ ขนาดกดคูณ100 speed จะต้องรอขนาดนี้อะ แม่เจ้า อ่ะแบบนี้ครับผม ปึ๊บ น้องก็จะกลายร่างเป็นแบบนี้นะผมกลับมาพร้อมกับ damage 15M นะครับผมอันนี้ยังไม่รวม damage ตัวอื่นๆนะที่ผมยังไม่ได้หยิบมานะครับผมอันนี้คือให้ดู damage น้อง pure ๆเลย นี่เรามาลองดู skill Amulet Fortune กันครับผมปึ้งอ๋อนี่ไงครับผมจริงๆด้วย ก็คือก่อนที่เราจะใช้ไอตัวของ skill Amulet Fortune ได้เนี่ยเราต้องทำการใช้ Road to Star ก่อนนะผม Road of Star ก่อน แล้วหาไข่ให้เจอด้วย 4 ฟอง จะกดรวมได้ไม่รู้ว่าเป็น bug หรือว่าเป็นยังไงนะผมแต่ว่า อ่ะเนี่ยตอนที่ผมรีวิวในตัวนี้เนี่ยก็คือต้องหาไข่ให้เจอ 4 ฟองก่อน ถึงจะสามารถแปลงร่างเป็น อันนี้ได้ร่างนี้ได้ครับผมเนี่ยร่างตรงนี้เนี่ย แล้วก็ นี่ผม damage กลายเป็น 10.52M นะครับ ระยะ 120 แล้วก็คูณการโจมตี 5.4 วินะครับผมมี skill Open Heart Full Volume จะทำการ Kill Mark Enemy เนี่ยผมไม่รู้ว่า Kill Mark Enemy ก็คือทุกครั้งที่มันโจมตีมันจะแปะ mark ไว้เหรอ อันนี้ผมจะลอง spawn มานะผมอย่างเงี้ยผม อ้าวเฮ้ยโหเลือด 1B ยังแบบล้นละลายอ่ะ ดูสิ หน่วย10ร้อยพันหมื่นไม่ใช่ เอาลืมไปว่าผมปรับ speed เป็น 100 ก็ทำไมมันละลายละลายไว นี่ผม ขออนุญาตหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านนี่นะฮะ spawn นี่ผมจะมี mark ไหม อ๋อนี่ไงนี่อ๋อนี่ไงผม Heart Mark ก็คือเป็นแปะ mark หัวใจไว้นะครับ ทุกครั้งที่อัญเชิญมา เสียดายที่มันปรับพวกบอสไม่ได้เนาะว่าแบบให้เป็น super boss อะไรแบบเนี้ยมันปรับไม่ได้นะครับผม มันปรับได้แค่เป็นบอสเฉยๆก็เลยไม่รู้ว่า skill นี้มันกดใส่บอสจำพวกประเภทไอ้นี้ได้ไหมสัก speed 1แล้วกันอะ spawn มาจะได้เห็นหลาย ๆ ตัวผมว่ามันแปะหรือเปล่า นี่ครับผม โจมตีซินี่ไงผมแปะเห็นไหม มันก็จะแปะแปะพวกนี้ไว้นะครับ แล้วก็กด skill Open Heart Full Volume ปึ้ง kill ทุกตัวที่ติด mark ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ตัวของ passive ล่างนี่เนี่ยเห็นไหมครับผมทุกคนสังเกตเห็นตรงนี้ไหม มันบอกว่า unit ตัวนี้เนี่ยมันจะได้รับ ability ก็คือ skill อะ based on form you use for this ability ก็คือเราใช้ร่างสีอะไรในการฟิวชั่นมันก็จะได้ passive พวกนั้นมาครับผม ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเอามาโชว์รวมกันทำไมทำไมมันไม่โชว์เฉพาะที่เอามาฟิวชั่นเลยสงสัยขี้เกียจเลยมั้ง มันเงื่อนไขยุ่งยากกับเพราะบางคนอาจจะฟิวไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยมันก็ต้องมาทำภาพแต่ละภาพต่างกัน สู้ใส่มาอันเดียวจบๆน่าจะเป็นอย่างนั้นผมใช่ไหมพอถ้าเกิดรวมร่างสีแดงเข้ามาก็คือ Amulet Heart เนี่ยจะทำการ โจมตีศัตรูโดยที่ไม่สนใจธาตุมั้งครับผมเนี่ย this unit will definitely defeat the enemy element ก็คือตีไม่สน element นั่นแหละคิดว่านะครับผม แล้วก็ Amulet Spade ก็คือจะทำการเพิ่ม unit เพิ่ม rank นะครับผม เพิ่ม rank ไม่ใช่ดิ insert unit in rank ก็อ๋อ ก็คือ unit ใน rank ที่เป็น tag flower of awtd เนี่ยจะได้รับพลังโจมตี 65%ซึ่งผมคิดว่าไอ้ stack นี้เนี่ย มันไปทับ คิดว่านะครับผม คิดว่ามันน่าจะทับกับตัวของคิโยทากะนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวไอ้ buff category เหมือนกันนะคิโยทากะก็อัน buff category เพราะฉะนั้นอาจจะทับกัน แต่ว่าตัวนี้น่าจะแรงกว่า ซึ่งผมไม่รู้ว่าเวลามันทับกันนะมันจะนับของใคร มันจะนับของคิโยทากะไหมหรือว่าจะนับของตัวนี้ไปเลยเพราะตัวนี้แรงกว่านะครับผม แล้วก็ต่อไปนะผมสีอันนี้สีอะไรนะไดเนี่ยไดอาเนี่ยก็คือจะทำการ nullify แล้วก็ nullify แล้วก็ disappear ใส่ศัตรูใน rank นะครับผม แล้วก็ทำคูณ5 damage ทุกๆ 8 วิ ซึ่งอันเนี้ยดีนะผมสีเนี้ยไดเออร์เนี่ยแล้วก็ cover ผมจะได้เป็นสีเขียวเนาะก็คือยุนจะได้รับความสามารถเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็ heal base ทุกๆ3อ๋อ heal base 3%ทุกๆ 10 วิสูงสุดที่ 10M นะครับผม ซึ่งเมื่อกี้เรากดสีเหลืองไปใช่ไหม มันก็จะมีเคาน์เตอร์แน่นอน ซึ่งมันก็ไม่ได้โชว์เคาน์เตอร์ มันแค่บอกเฉยๆว่าโอเคมันมีเคาน์เตอร์นะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปจำเองนะครับผม ตรงนี้ แล้วก็ Amulet Angel คือสีขาวเนาะ จะได้รับความสามารถ Immortal แล้วก็ Ignore Enemy Ability ก็คือเป็น Immortal แล้วก็ Ignore skill ของศัตรูทุกอย่างนะครับผม ไม่สนใจเลยเขา Ignore Ignore คือไม่สนใจทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ Amulet Devil สีม่วงเนาะอันนี้ เมื่อฐานของเราได้รับความเสียหายเนี่ย มันจะลดความเร็วการโจมตีของตัวเองนะครับผม ให้เหลือ 2 วินาทีนะครับ แล้วก็จะทำการ buff damage คูณ 7 เป็นเวลา 45 วินาทีนะครับผม ก็คือต้องรอให้แบบบ้านมอนเข้าบ้านก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนการโจมตีก่อน สมมติว่าตอนนี้มัน 10 10.52M ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะปรับเป็น stop ก่อนนะ แบบนี้นะผม เมื่อกี้ผมคูณสีม่วงไปด้วยไหมอะเหมือนจะไม่ได้คูณนะ ลองปรับเลือดสักหนึ่งแล้วก็ speed สักหน่วย10อย่างเงี้ยผม ปึ๊บ อ่ะ แบบนี้ไม่ขึ้นแสดงว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ fill สีม่วงไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องจำเองนะผมว่าเรา fill สีอะไรไปบ้าง เพราะมันจะไม่โชว์บอกนะครับ โอเคผมก็เป็นการสรุปแบบเร็วๆ อันนี้ขนาดผมพยายามให้มันเร็วๆนะ แต่ก็ต้องมานั่งอธิบายรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆอีก ก็ประมาณนี้นะครับผมเอาเป็นว่าสรุปแล้วเป็นตัวละคร support ที่เก่งมากๆตัวหนึ่ง แต่ว่าเหมาะเอาไปเล่นกับด่านที่เป็นด่าน Infinity นะครับผมทุกด่านเลย เพราะว่าตัว skill การจะรวมร่างได้เนี่ย มันต้องเอาไปรวมต้องเอาไปหาไข่ก่อนซึ่งอันเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปว่าผมไม่รู้มันเป็น bug หรือว่ามันอะไรยังไง แต่ว่าการที่จะแปลงร่างได้เนี่ยมันต้องหาไข่ให้ครบ 4 ฟองก่อนซึ่ง ถ้าคนดวงไม่ดีอ่ะโอ้โห 75 วิโอกาส 25%เท่าไหร่กว่าจะหาฟองได้ ฉะนั้นเนี่ยควรวางเป็นร่างสีเหลืองตั้งแต่เริ่มต้น ถ้าว่าเราเอาไปเล่นด่าน Infinity ใช่ไหมแล้วมีคนพกไปก็คือให้วางน้องแล้วแปลงร่างเป็นสีเหลืองก่อนเลย จากนั้นก็ทำการอันนี้ครับผมแปลงร่างเป็นสีเหลืองก่อนแล้วก็ทำการหาไข่ ให้น้องทำการหาไข่ไปเลยครับผมจนกว่าน้องจะเจอครบ4ฟองแล้วให้แปลงร่างแล้วทีนี้เราก็ค่อยแบบวางตัวอื่นให้มันครบๆแล้วก็แปลงร่างให้เป็นร่างรวมนะครับผม ถ้าเราวางตัวนี้ไหมเอาไม่ได้เอ้ยเอาได้เฉย เอาอันเชิญเราก็ยังวางได้ต่ออ๋อเดี๋ยวจะแปลงร่างไม่ได้แล้วนะผมก็คือต่อให้จะอันนี้ได้ แต่ก็ ต่อให้จะวางเพิ่มได้แต่ก็นับตัวนี้เป็น1ตัวเหมือนกัน ถ้าเรากด auto buff ตัวนี้ไปอะปึ้งแบบนี้ จะมีกลายเป็น 31M โอ้โห เฮ้ยวางไปแล้ววางเพิ่มได้อีกนะครับผมดีนะเนี่ยอย่างนั้นอะ เพราะฉะนั้นผมว่าวิธี combo ก็อาจจะเอาสีม่วงมารวมกับใช้ combo กับร่างสีม่วงได้นะ ก็คือสมมติว่าตอนเราฟิวชั่นใช่ไหมเราก็เอาสีม่วงมาด้วยอะสีม่วงสีเหลือง ม่วงเหลืองแล้วก็ เนี่ยเลือกเลยครับผม อาจจะม่วงเหลืองแดงละมั้ง หรือไม่ก็ไม่เอาม่วงก็อาจจะเป็น ไอเนี้ยสี อย่างนี้ต้องมีสีขาวแน่นอนอะสีขาว immortal อะอาจจะมีสีขาว คือมันต้องมีขาวเหลืองแน่นอน แต่ถ้าเกิดเราไม่อัญเชิญสีเหลืองอะสมมตินะว่าถ้าเราไม่อัญเชิญสีเหลืองมาเราจะฟิวชั่นได้เลยไหม ผมแอบสงสัยอยู่หนึ่งอย่างฮะถ้าเกิดว่าเราอันนี้เป็นสีอะไรสีม่วงสีแดงใช่ปะถ้านี้เราเป็นสีขาวอะ ถ้าเกิดเราไม่เอาสีเหลืองมาเราจำเป็นต้องใช้ Lord of Star ไหม นี่ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตให้มันตีทำ damage ก่อนนะ speed 1แล้วก็เลือด 9 9 9 9 9 9 9 ไปเลยไป speed แล้วก็ set speed ไปสัก100แล้วกัน เพื่อที่จะ อ้าว kill enemy ด้วยลืมไปว่า speed 1มันเข้าบ้านนะผม เลือด9 9 9 speed 0ไป แล้วก็ speed 0แล้วก็ spawn ปึ้ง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 ให้มันทำ damage ไปครับผม นะให้ทุกตัวทำ damage ครบ อันนี้นะ 1B นะครับผม แบบนี้ มีผมโอเคแล้วก็ kill enemy ทีนี้เนี่ยพอทุกตัวไม่มีสีเหลืองแล้วมันจะสามารถใช้ร่างได้ไหมอ๋อลืมไป skill นี้กดได้แค่ครั้งเดียว <laughs> อ่ะ skill ดาวหรือฟิวชั่นได้ครับผมโอ้นี่ไงได้ ก็คือโอเค ก็สรุปนะครับผม ถ้าใครจะเล่นร่างสีเหลือง ต้องวางน้องตั้งแต่ต้น แล้วให้น้องใช้ skill Lord of Star ก่อน ถึงจะสามารถฟิวชั่นได้ ไม่งั้นถ้าเกิดไม่ให้น้องใช้ skill ก่อน น้องจะไม่สามารถฟิวชั่นได้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันจากเมื่อกี้ที่ผมลองมาก่อนหน้านี้หรือบางทีอาจจะไปทำอะไรผิดยังไงก็ใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะผมเจาะลึกไว้แค่ไม่เจาะตื้นตื้นไหมไม่รู้กลางๆแล้วกันไม่ลึกมากแต่ก็ไม่ได้ตื้นเกินนะครับผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้เราก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะผมสำหรับตัวละครตัวนี้สรุปสั้นๆว่าผมให้คะแนนอยู่ที่ 9 เต็ม 10 แล้วกัน 10 เลยแล้วกันเป็นตัว support เนาะไม่หัก9คะแนนเพราะว่า จะใช้งานได้เต็มที่ต้องเอาไปเล่นในโหมดพวกโหมด Infinity ผมแต่ว่าร่างปกติก็หยิบมาเล่นได้แหละอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นเป็นทีมหญิงล้วนใช่ไหมเราก็อาจจะวางน้องไปแบบนี้แล้วก็ปรับเป็นร่างสีแดงนะครับผมแล้วก็อัพน้องไป เพื่อเอา skill buff คูณ3 damage ของน้องตรงนี้ครับผม อย่างเงี้ยคูณ3 damage ของน้องยังไปนะครับก็เล่นเป็นสีอื่นด้วยก็คือหยิบมาใช้ได้นั่นแหละหยิบมาใช้ในด่านทั่วไปได้ให้น้องตีทำ damage ได้แต่ว่าต้องไม่ใช่สีเหลืองนะเพราะอย่างที่บอกไปสีเหลืองนี่เหมาะสำหรับ Infinity ก็ให้คะแนน10เต็ม10นะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ เก่งมากๆครับผมควรทำไว้ทำง่ายแค่ AFK ไว้สักวันหนึ่งก็ครบแล้วแน่นอนแล้วผมแถมให้พอเหลือๆด้วยแค่นั้นผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผมขอขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมทั้งสมาชิกตามประจำช่องและผู้นำเหล่าสาวกไตวายนะครับขอบคุณที่อยู่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม